เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda City รถปี 2006 ครับ กับราคาเพียง 43,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดีครับ ตัวสีอาจจะมีตำหนิบ้างครับ ตัวสี รถปี 06 ครับ จดปี 07 เครื่อง vtec 1,500 cc 43,000 บาทเท่านั้นเองไปขี่กันหล่อๆได้เลย ตัวสีก็ตามนี้นะครับ มีตำหนิบ้างนะครับ ตัวสีตามที่ได้แจ้งกันไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ เอาไปทำสีหน่อยอาบน้ำทำสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ เครื่อง vtec นะครับคันนี้เป็นตัว CX แล้วครับ ไม่ได้เชนแล้ว มีตำหนิริ้วรอยครับ สีรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันได้ ด้านหลังนะครับ ตรงอ่างยางอะไหล่ครับ มีน้ำขังตามนี้ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 203,000 ราคาย่อมเยาครับ ไปปั้นใช้ปั้นขายได้กำไรแน่นอน สนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ